โดนปิดการมองเห็นแน่นอนนะครับ ถ้าทำ6ข้อนี้ใน TikTok ครับ สวัสดีครับผมตี๋โอจากช่อง TikTokBiz นะครับ เป็นช่องที่แนะนำเกี่ยวกับการทำสื่อต่างๆ ในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผมจากประสบการณ์ตรงมีผู้ติดตามมากกว่า 6 ล้านคน และตอนนี้นะครับตี๋โอพูดถึงแพลตฟอร์ม TikTok นะครับผมในแพลตฟอร์ม TikTok เพิ่งฉลอง 400 ล้านวิวไปสำหรับแฮชแท็กที่อาตี๋รีวิวสร้างไป ซึ่งเป็นหนึ่งในช่องในเครือของอาตี๋มีเดียนะครับผมตี๋โอจัดการดูแลอยู่นะครับผมวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงนะครับ 6 เรื่องที่ห้ามทำใน TikTok หลังจากการที่ตี๋โอได้เข้าไปอยู่ใน session พิเศษที่ได้รับเชิญเข้าไปแล้วก็ทางทีมงาน TikTok เนี่ยพูดถึงนะครับแล้วก็อยากให้มาบอกท่านอื่นๆ บอกคนอื่นๆที่ทำสื่อเหมือนกันเนี่ยว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ TikTok เนี่ยจะค่อนข้างซีเรียสมากถ้าใครทำเนี่ยจะถูกปิดการมองเห็นนะครับผมหรือว่าในคำศัพท์เชิงทางการของ TikTok เขาเรียกการปิดการมองเห็นว่าจะไม่ถูกส่งนำไปในฟีด นะครับผมการไม่ถูกส่งนำไปในฟีดเรียกง่ายๆที่หลายคนเข้าใจก็คือปิดการมองเห็นนะครับคือตัวคลิปของเราเนี่ยจะเห็นเฉพาะอยู่ในผู้ติดตามของเราเท่านั้น จะไม่เอาไปส่งในฟีดที่เป็นฟีดที่เราไถไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นฟีดกลางนะครับถ้าเราทำคลิปที่มันผิดกฎเนี่ยเขาจะไม่เอาคลิปของเราไปส่งที่ฟีดกลางจะเห็นได้เฉพาะผู้ติดตามเท่านั้นนะครับผมและเรื่องแรกนะครับที่ TikTok ไม่อนุญาตให้ทำแล้วก็ห้ามทำนะครับนั่นก็คือเรื่องของเกี่ยวกับการชักชวนการลงทุนที่มันมีเลสใน ชวนการลงทุนแบบแชร์ลูกโซ่ชวนการลงทุนแบบการันตีผลลัพธ์ว่าได้แน่นอนตรงนี้เนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินมันก็จะค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนิดนึงละและถ้าเป็นการชักชวนการลงทุนตรงนี้น่าจะเข้าข่ายมากๆเลยใครที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเงินนะครับอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการพูดการการันตีรายได้หรือการชักชวนให้คนไปลงทุนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับผมถ้าทำคลิปเหล่านี้นะครับมีสิทธิ์สูงมากที่จะโดนปิดการมองเห็นนะครับหรือไม่ถูกส่งไปในฟีดนะครับใครที่เป็นสายการเงินควรจะระมัดระวังในข้อนี้ให้ดีๆนะครับอันที่2นะครับผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับยาและก็สารอาหารควบคุมนะครับผมข้อนี้เนี่ยมันรวมไปถึงเรื่องของการใช้ยาอะไรต่างๆเนี่ยการมาแนะนำการมาพูดถึงยาอะไรต่างๆที่มีความสุ่มเสี่ยงกับการเป็นสารเสพติดนะครับผมเรื่องสารเสพติดเนี่ยห้ามนะครับแต่ว่าใครที่เป็นเภสัชเป็นคลิปเภสัชตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องพูดถึงการรับรองทางการแพทย์เสริมเติมเข้าไปนะครับหรือถ้าจะเป็นแนะนำเกี่ยวกับครีมลดความอ้วนยาลดความอ้วนพวกนี้เนี่ย อาจจะต้องระมัดระวังเพราะว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วควรจะต้องมีการการันตีจากทางการอะไรบางอย่างเพิ่มเข้ามาด้วยถ้าตัวคลิปเนี่ยมันมีความสุ่มเสี่ยงเนี่ยอาจจะต้องส่งเอกสารเข้าไปเพื่อเอ้ยสิ่งที่เราพูดในคลิปเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ทำเกี่ยวกับยาเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของสารเสพติดเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ได้เลยนะครับยังไงก็ต้องห้ามเด็ดขาดรวมไปถึงพลังใบอะไรต่างๆเนี่ยใน TikTok เนี่ยก็ยังคงห้ามอยู่นะครับถึงแม้ว่ากฎหมายของไทยเนี่ยอาจจะเปิดกว้างแล้วนะครับในเรื่องของใบพลังใบอะไรต่างๆแต่ว่าใน TikTok ยังคงห้ามอยู่อันนี้ห้ามทำนะครับจะส่งผลต่อช่องตัวคลิปจะส่งผลต่อคลิปของเรานะครับผมอันที่3นะครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการเล่นการพนันนะครับการเล่นการพนันแน่นอนว่าห้ามชักชวนคนเล่นการพนันเด็ดขาดนะครับใครที่เห็นช่องว่าโอ้ยคนนั้นก็ยังทำเล่นการพนันคนนี้ก็ยังทำเล่นการพนันได้แนะนำว่าอย่าไปทำตามเพราะว่าจะโดนแบนเมื่อไหร่ไม่รู้อันนี้ไม่คุ้มกันนะครับบางทีเราทำช่องไป3เดือน6เดือนแล้วเนี่ยแล้วเรามาโดนแบนแปลว่าเราเสียเวลาเปล่าๆเลยนะครับสำหรับ6เดือนที่เราทำมาเพราะฉะนั้นเราควรจะทำอะไรที่มันถูกต้องมากกว่านะครับการเล่นการพนันชักชวนการเล่นการพนันก็ตามเนี่ยอันนี้ห้ามเด็ดขาดเพราะว่าเขาค่อนข้างซีเรียสเรื่องของข้อมูลที่อาจจะชักชวนเยาวชนให้เลียนแบบอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้ไม่อนุญาตเด็ดขาดนะครับรวมไปถึงการใส่แคปชั่นที่แท็กช่องและลิงก์ไปยัง LINE สำหรับการเล่นการพนันตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องห้ามถึงแม้ว่าเราจะทำคอนเทนต์อื่นแต่เราแท็กช่องปลายทางหรือว่าแท็กไลน์ของการพนันตรงนี้เนี่ยก็จะโดนแบนเหมือนกันนะครับก็จะปิดการมองเห็นเหมือนกันเขาจะไปตรวจปลายทางด้วยว่าเฮ้ยไอปลายทางนั้นเป็นช่องการพนันหรือเปล่าเป็นไลน์ของการพนันหรือเปล่านะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่ทำอยู่นะครับถือว่าสุ่มเสี่ยงมากๆแล้วก็ใครที่กำลังจะทำขอแนะนำว่าอย่าทำดีกว่าฮะก่อนที่จะไปข้อถัดไปนะครับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วข้อมูลถือว่าเป็นประโยชน์มากเลยและยังไม่ได้กด Subscribe นะครับยังไงกด Subscribe ช่องนี้ไว้ให้ด้วยละกันกดติดตามกดไลค์เพจไว้ด้วยละกันเพราะว่ามีเทคนิคมีข้อมูลดีๆมาอัปเดตให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะครับผมยังไงฝากกดไว้ด้วยก็แล้วกันและก็มีช่องทางสำหรับให้ครีเอเตอร์ไปพูดคุยสอบถามปัญหากันนะครับใครที่เป็น TikToker เข้าไปร่วมจอยกันในกลุ่ม Facebook ได้นะครับมีลิงก์อยู่ที่ด้านล่างไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งข้อที่4ก็เป็นเรื่องที่ครีเอเตอร์หลายคนใน TikTok เนี่ยอาจจะเจอปัญหาเหมือนกันโดยที่ไม่รู้ตัวอ่ะใครทำคลิปข้อนี้แล้วทำไมงงๆว่า เฮ้ยมันเกี่ยวหรือเปล่านะครับมาดูข้อนี้กันข้อที่4นะครับก็คือเรื่องของความเป็นส่วนตัวครับ ความเป็นส่วนตัวนี่หมายถึงอะไรครับความเป็นส่วนตัวนี่หมายถึงเรื่องของที่อยู่นะครับผมอาจจะไม่ใช่แค่ที่อยู่เรามันไปโผล่ในคลิปนะครับอาจจะเป็นที่อยู่ชื่อของบุคคลอื่นๆด้วยแล้วดันไปโผล่อยู่ในคลิปอันนี้เนี่ยต้องระมัดระวังเพราะว่า TikTok เนี่ยค่อนข้างให้ความเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะครับถ้าติดชื่อใครที่อยู่ใครหรือว่า QR code อะไรก็ตามเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับผมถ้าเจอถ้าเห็นเนี่ยจะโดนลดการมองเห็นโดนปิดการมองเห็นหรือว่าไม่ส่งไปอยู่ใน New Feed นะครับผม อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนพลาดกันนะครับนั่นคือการ unbox การรีวิวแกะกล่องสินค้าอะไรต่างๆอย่าง beauty บางทีคนก็กรีดกล่องมาแล้วก็เปิดทดสอบมาเช็คให้เพื่อนๆดูแบบพร้อมๆกันแบบสดๆเลยไอ้ตรงนี้เนี่ยบางคนเนี่ยเขาลืมปิดในส่วนของสติกเกอร์ที่เป็นที่อยู่ตอนแกะกล่องตรงนี้นะครับดอกจันไว้เลยหลายคนพลาดตรงนี้และมันทำให้คลิปเนี่ยไม่ส่งไปที่ New Feed ไม่ส่งไปที่ฟีดกลางนะครับและก็จะโดนปิดการมองเห็นเหมือนกันนะครับผมสำหรับใครที่เป็น Beauty Blogger หรือสายรีวิวหรือสายแกะกล่องอันนี้ควรจะระมัดระวังข้อนี้ให้มากๆเลยนะครับข้อที่5นะครับผมนั่นคือเรื่องของอาวุธอะไรต่างๆเนี่ยการมาทดสอบอาวุธชัดเจนใช้อาวุธที่มันมีคมนะครับผมแล้วก็มีการทำท่าทำทางที่มันสุ่มเสี่ยงต่อความอันตรายที่จะเลียนแบบเนี่ยอันนี้ TikTok ก็จะมองว่ามันเป็นความสุ่มเสี่ยงของการใช้อาวุธหรือทดลองอาวุธกลัวว่าเด็กๆหรือเยาวชนที่อยู่ในแพลตฟอร์มจะมีการลอกเลียนแบบนะครับผมอันนี้เขาก็จะต้องห้ามไว้ใครที่รีวิวอาวุธอะไรต่างๆเนี่ยก็จะถูกปิดการมองเห็นเหมือนกันนะครับผมยังไงถ้าอยากรีวิวนะครับผมอาจจะเป็นการพูดถึงการใช้งานแต่อาจจะแบบว่าไม่ต้องเห็นแบบชัดเจนนะครับการให้เห็นของมีคมหรืออาวุธปืนอะไรต่างๆแบบชัดเจนเนี่ยสุ่มเสี่ยงมากๆเลยครับไปในส่วนของข้อสุดท้ายนะครับผมเรื่องของพฤติกรรมที่อันตรายหรือเป็นเรื่องอาชญากรรมนะครับบางทีนะครับเราทำคลิป ตั้งใจให้มันแปลกมันแหวกแนวนะครับแบบทำอะไรพิเรนพิเรนบางทีคลิปแบบนั้นเนี่ยอาจจะถูกปิดการมองเห็นได้เพราะว่ามันเป็นการกระทำที่เชื่อมโยงไปสู่เรื่องที่อาจจะทำให้คนอื่นๆเลียนแบบได้ยืนกลางถนนยืนกลางรางรถไฟอะไรแบบนี้บางทีมันสุ่มเสี่ยงนะครับแล้วมีพฤติกรรมที่คนจะเลียนแบบได้นะครับผมอันนี้ต้องระมัดระวังเพราะว่าถ้าเราทำคลิปเหล่านั้นเนี่ยอาจจะมีคนเลียนแบบแล้วจะเกิดอันตรายต่อชีวิตของคนที่ทำคลิปตามได้นะครับรวมไปถึงพฤติกรรมที่มีการชกต่อยกันนะครับมีการทำพฤติกรรมที่มีการผิดกฎหมายนะครับชักชวนกันทำในเรื่องที่มันผิดกฎหมายเนี่ยอันนี้โดนแบนแน่นอนนะครับผมสำหรับ6ข้อนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่จะส่งผลให้ช่องเรานะครับมันมีสิทธิ์โดนแบนได้สูงมากแล้วก็มีสิทธิ์โดนปิดการมองเห็นได้สูงมากนะครับสำหรับ6ข้อที่ผ่านมานะครับตี๋โออยากถามนิดนึงครับว่าใครที่ คิดว่าตัวเองโดนปิดการมองเห็นในข้อไหนกันบ้างนะครับยังไงก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างนิดนึงนะครับผมตี๋โอจะได้รู้นะครับผมแล้วก็เผื่อว่าในอนาคตจะมีวิธีการแก้ปัญหากับคลิปแนวนั้นยังไงได้บ้างนะครับคอมเมนต์มาเล่าให้ตี๋โอฟังนิดนึงก็แล้วกันนะครับส่วนในคลิปถัดไปนะครับคลิปหน้าเนี่ยอาจจะส่วนในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวตี๋โอจะมาพูดถึงว่าแล้ววิธีเช็คการปิดการมองเห็นล่ะมันจะออกมาเป็นยังไงเราต้องเช็คยังไงนะครับผมทาง TikTok เขาแจ้งเตือนมาแบบไหนเรามีวิธีดูไหมเดี๋ยวมาบอกให้ฟังนะครับผมยังไงอย่าลืมกด Subscribe ช่อง TikTokBiz นี้ไว้ด้วยแล้วกันจะได้มาอัปเดตข้อมูลดีๆแบบนี้กับตี๋โออยู่เรื่อยๆนะครับผมส่วนใครที่อยากทำสื่อแล้วเอาไปประกอบธุรกิจนะครับผมยังไงเนี่ยตอนนี้ตี๋โอมีคอร์สอยู่นะฮะยังไงก็ลองเช็คที่ลิงก์ด้านล่างทักไลน์มาคุยกันได้มาปรึกษากันได้ว่าการผลิตสื่อหรือการใช้งาน TikTok เนี่ยมันจะเอาไปประยุกต์กับธุรกิจยังไงได้บ้างสร้างรายได้สร้างอาชีพยังไงให้เราได้บ้างนะครับช่องทางการติดต่อทางไลน์อยู่ด้านล่างแล้วใครสนใจก็ทักมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋โอขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ